โจ๊กนะ
ขอเรียนเชิญท่านประธานจุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัยและดำเนินการประชุมตามระเบียบ
ข้างบนเลยครับ
ตึกนี้นั่งไม่เป็นเฉยๆนี่นั่งเขียนมาให้แล้วรองประธานสภานะ เห็นทุกวันทุกนัดเลย เชิญทุกนัดเลย
มันสมัยที่ 4 ประจำปีพ.ศ. 2566 ด้วยเทศบาลเมืองชุมพร มีความประสงค์ขอเปิดประชุมสภาเทศบาลเมืองชุมพร สมัยวิสามัญสมัยที่ 4 ประจำปีพ.ศ. 2566 ตั้งแต่วันที่ 4 กันยายน 2 รายจ่ายเพิ่มเติมฉบับที่ 1 หน้าตามความในมาตรา 26 วรรคแรกเทศบาลเมืองชุมพร สมัยวิสามัญสมัยที่ยน 2566
4 ประจำปีพ.ศ. 2566 ครั้งที่ 1 ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2566 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองชุมพร ขณะนี้มีสมาชิกอยู่ในสภาทั้งสิ้น 17 ท่านครบองค์ประชุม ผมขอเปิดการประชุมเลยนะครับ สิงหาคม พ.ศ. 2566 ระเบียบวาระที่ 3 เรื่องกระทู้ถาม ระเบียบวาระที่ 4 เรื่องที่คณะกรรมการที่สภาท้องถิ่นตั้งขึ้นพิจารณาเสร็จแล้ว ระเบียบวาระที่ 1 ครับ ผมขออนุญาตดำเนินการประชุมตามระเบียบวาระเลยนะครับ ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องที่ประธานจะแจ้งต่อที่ประชุม
66 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองชุมพร เริ่มประชุมเวลา 9 นาฬิกา
นี้จึงได้เสนอบันทึกหลักการและเหตุผล ในการเสนอร่างเทศบัญญัติดังกล่าวข้างต้น ตามที่สภาเทศบาลชุมพรได้พิจารณาอนุมัติเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 256 ไปแล้วนั้น บัดนี้ปรากฏว่าเทศบาลชุมพรมีความจำเป็นต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม
การแปรยติคนที่ 4ของผู้รับรองนะครับ
ครับ ครับท่านสมบูรณ์เสนอท่านไปเป็นคณะกรรมการแปรยติท่านที่ 4 ครับ ต่อไปผมจะให้ท่านสมาชิกได้เสนอคณะกรรมการแปรยติท่านที่ 5 ขอเชิญท่านสมาชิกเสนอครับ ขอเชิญครับท่านศิวพงศ์